สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องอันผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อพี่น้อง กับน้องโตเกียว แล้วก็สุผู้สุคนที่อันเพิ่นทักเข้าไปหลังบ้านอันเรื่องอันสิทธิ์ถ่ายคลิปน้องเนาะพี่น้อง ลาวก็อธิบายให้ฟังว่ามันเป็นจั่งซี้พี่น้อง ยายนิวเว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง ลาวเว้าในไลฟ์สด หมู่เจ้าเข้าไปเบิ่งเด้อพี่น้องในเพจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เด้อ ลาวไลฟ์สดมื้อวานนี่ มื้อคืนนี่ของประเทศไทยล่ะพี่น้อง ระหว่าง 6 โมงกว่าๆ 6 โมงแลงนะพี่น้องจ๋า มีน้องโตเกียวพร้อมเป็นตาฮัก ตาฮักแล่นกลับไปกลับมา อันลาวก็แซวเล่นเนาะพี่น้องว่า ตั๋วว่าสิกินนม ตั๋วบ่าใดก็บ่กินจักเทื่อ เป็นตาฮัก ตาฮักพี่น้อง ลาวก็ถามว่า อันถ่ายแล้วบ่ ก็ถามเนาะพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อผู้ใดกินอยู่ อันน้องก็ว่า เฮ้อ เฮ้อ โอ้ย ฮู้เรื่องน้อง พี่น้อง น้องโตเกียวเป็นตาฮัก ตาฮักพี่น้องจ๋า หมู่เจ้าเข้าไปเบิ่งเด้อ เว้าเรื่องสิทธิ์ อันเว้าตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เว้าเด้อพี่น้อง ยายนิวเว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัย แต่ว่ามีในคลิปอันลาวไลฟ์สดมื้อวานนี่ หมู่เข้าไปเจ้าเบิ่งเด้อ เรื่องสิทธิ์การถ่ายคลิปวิดีโอน้องโตเกียวน้องนาริตะ ลาวว่า อนุญาตจากคุณพ่อถ่ายเอง พ่อแม่ถ่ายเอง FC ก็สามารถแคปได้ มันห้ามกันบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ ลาวว่าแล้วก็ FC เพิ่นก็สามารถเอาไปลงได้ ชื่นชอบแล้วก็อยากให้คนอื่นได้เห็น มันก็ธรรมดาเนาะพี่น้องจ๋า อยู่ที่เจตนา ถ้าเฮาเจตนาดีก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าเวลาพ่อกับแม่เพิ่นน่ะถ่ายออกไปแล้วไปโพสต์ในโซเชียลนี่ก็คือว่า ภาพน่ะมันโอเคแล้ว เพิ่นก็จั่งอนุญาตเนาะพี่น้อง ก็ลาวก็ว่า FC ก็สามารถแคปหรือเอาไปลงได้พี่น้องจ๋า เพราะว่ามันบ่สามารถห้ามกันได้ แต่ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวก็ว่าก็ในเจตนาที่ดีเนาะพี่น้อง แต่ว่ากรณีที่เฮาตั้งท่าไปขับรถไปเลยไปจอดหม่องบ้านเพิ่นน่ะ แล้วก็ขอถ่ายคลิปจั่งซั้นน่ะบ่ได้ ถ้าเป็นคลิปเพิ่นเฮ็ดออกมาแล้วน่ะได้อยู่ ลาวก็ว่าจั่งซี้เนาะพี่น้อง เว้าตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เว้าเด้อ แล้วก็แม่แพ้วพ่อบิ๊ก แม่แพ้วลาวก็บ่ได้เว้าดอก แต่ว่าพ่อบิ๊กลาวเว้ามื้อวานนี่พี่น้อง แต่ว่ากรณีเพิ่นเว้าจากศาลเนาะพี่น้องจ๋า อันเอาได้อยู่ถ้าพ่อแม่เพิ่นโพสต์ไปแล้ว เพราะว่าก็คือว่าเพิ่นโพสต์ไปโซเชียลแล้วก็คือภาพมันโอเค ก็คือมัน คืออันเพิ่นอนุญาตแล้วนะพี่น้องจ๋า เพราะว่าบ่สามารถห้ามได้ ลาวก็ว่าจั่งซี้ ว่าแต่เฮามีเจตนาดีเนาะพี่น้อง อัน แต่ว่าคันถ่าย FC ถ่ายรูปน้องก็ได้อยู่ แต่ว่าขออนุญาตจากพ่อจากแม่ แต่ว่าเฮาไปเฮ็ดคอนเทนต์คลิปใหม่น่ะบ่ได้ เพราะว่าเพิ่นเว้าตามศาลเนาะพี่น้องจ๋า จั่งใดก็คอมเมนต์ไว้เด้อพี่น้อง อันเข้าไปเบิ่งคลิปเต็มอยู่ในผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวไลฟ์สดเด้อ ยายนิวเอามาให้เบิ่งบ่ได้ เพราะว่าเพิ่นก็สิว่าคลิปซ้ำเนาะพี่น้องจ๋า มันเอามาบ่ได้ แต่ว่าก็อยากเอามาให้เบิ่งอยู่พี่น้อง พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า หมู่เจ้าอย่ามาดราม่ายายนิวเด้อ เข้าไปเบิ่งในคลิปผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ลาวไลฟ์สดเด้อค่ะเด้อ โอเคค่ะ thank you bye bye.